โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าวันนี้มีบอส alert เข้ามานะผมนั่นก็คือเจ้าบอสดิคาเคนนั่นเองครับผมว้าวนี่เลยนะโอ้โห4,800,000แล้วต้องรีบแล้วครับผมเฮ้ยทุกคนช่วยกันตีนะผมเดี๋ยวไม่ได้รูปปั้นนะฮะโอ้โหบอสดีคาเคนครับผมอย่างนี้ต้องจัดแล้วนะฮะ ไม่ใช่การทองวิบวับนะแต่เป็น คาเคนธรรมดาไปครับผม มา รอบแรกก็ต้องรีบโจเลยครับผม โอ้โหเลือดน่ารักน่าชัง มาหอยจนหน่อยครับผม มาหอยจนหน่อยฮะรอบนี้ รอบแรกเปิดเลยครับผมไป ไอ้บอสคาเคนน้อยมาเลย ตาม step ครับผม ต้องอย่าประมาทนะฮะโหแต่ damage มัน500เลยอ่ะนี่ขนาดว่า ร่างแรกนะเว้ย damage 500เลยเหรอ มันจะไม่เยอะไปหน่อยเหรอหรือเราไม่ได้แบบเอาตัวชนะธาตุมาด้วยนะผมแต่อยากเจอหอยจนหอยรอบแรกครับผม เฮ้ยแล้วมันอย่างนี้เราก็ชาร์จเรื่อยๆนะครับ มันก็ชาร์จเราก็ชาร์จโอ้ยมันยิงดีมันเผื่อไปป้องกันครับผมโอ้โห5แล้ววะ โอ้ยตี5เลยเหรอ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับผมตัวเลขไปอย่างง่ายดายฮะหอยตัวแรกไปแล้วผมหอยที่2ออกมา มาเลยเจ้าใจแอน หนูเมื่อกี้มันตีน้องจัดมันแล้วหน่อยลูกจัดมันแล้วหน่อยไอตัวนี้หน้าตามันคล้ายๆกันอยู่ไหม หน้าตามันคล้ายๆกันอยู่นะ ไปนอนไปนอนเรียบร้อยไปดีไอ้หนู ดิคาเคนเหรอมาผมร่างที่2นะฮะปึ๊บ ตืดตืด มันเท่เว้ยบอสคาเคนว่ะ เอ้ยโอ้โหมันไม่ทำอะไรแบบนี้ครับผม แบบนี้ก็เสียวอยู่นะแบบนี้ก็เสียวอยู่นะ โอ้โหกันหนึ่ง เป็นการลดทอน damage ไปครับผม เอาสัก3ร่างก็ยังดีวะ เราไม่ได้ชนะธาตุโอ้ยมัน7เลยเหรอ โอ้ยไม่ใช่ท่าไม่ตาย โอ้โหเรียบร้อยครับผม แม่มันไม่ใช่ท่าไม่ตายด้วย <laughs> มา นี่ครับผมใจแอนร่าง2นะฮะ เฮ้ย ไอ้ดูการกระโดดลอยเหมือนกันเลยเว้ยมันเหมือนกันทุกอย่างเลยเว้ย น่ารักน่าชังครับผม ร่างจำแรงครับผมดิคาเคน โอเคเผื่อไว้โอ้โหเผื่อไว้ เผื่อเยอะไปไหนเนี่ย มันไม่ป้องกันเลยวะ เฮ้ยไอ้คราเคนตัวนี้มันไม่เน้นป้องกันเลยเหรอ แต่ก็เสียวอยู่นะผมกลัวตีพอดีแล้วมันจะไปป้องกันไงเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้นครับผมพอตีพอดีมันป้องกัน <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเป็นไงเล่าโอ้โหเจอพี่อ่านใจไอ้หนู มาได้อีกร่างหนึ่งครับอย่างนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูท่าทางเขาอันน่าเหมือนกันด้วยเหมือนกันด้วยอันน่าดูโยกดูโยก โยกดูเจิงครับผมยังไงพี่ก็ต้องตีนะฮะรอบนี้เก็บไปก็เท่านั้นแหละเพราะว่าเมื่อกี้มันเหลือ เท่าไหร่วะเหลือ2ไหม ก็ไม่แน่ใจครับผม เหมือนจะลืมว่าน่าจะ2แล้ว ยังไงก็ต้องตีแล้วฮะ แต่ถ้าเราเก็บไว้หน่อย เราจะลองเชิงมันก็เท่านั้นครับผมไปตีเลย เรียบร้อย เป็นไงล่ะเรียบร้อยไปดิ ถ้าเก็บไว้ยังไงอ่ะเอาจริงๆนะบอสมันก็ไอ้นี่ครับผมถึงเราชาร์จไปมันก็ตี มาครับผมร่างที่4ฮะ โอ้โหฝ่าฟันมาได้อยู่นะ โอ้โหเรียบร้อยไปครับผมโอเคไม่เป็นไร โอเคครับผมก็จบไปในรอบแรกร่างที่4ครับผมวู้ ถือว่าทำได้ดีฮะรอบแรกไม่เป็นไรครับผม ทีมหอยชนหอยนะฮะ <laughs> ธรรมดาที่ไหนอ่ะ มาครับผม นี่ชอบนะตีบอสก็ได้ DNA เยอะด้วยนะผมเนี่ยเห็นไหมมันจะเด้งให้ DNA แล้วผมโอเค ไปแล้วรอบแรกรอบสองมา รอบสองเดี๋ยวพี่จะจัดแบบ มาล่างสี่โอ้โหแต่ damage 970คุณพระ จะไปถึงล่าง10ไม่ไหวนะฮะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีไดโนเสาร์ใต้น้ำนะผมไดโนเสาร์น้ำเนาะ ไม่ค่อยมีสัตว์น้ำครับผมอ่ะ ตัวธรรมดาไปก่อนครับผมอย่างนี้เอ้ยไม่ได้ตัวหลัง เอาอย่างนี้ไปโอเคไปครับผมให้เมกาโลดอนนะฮะเป็นตัวกัดท้ายครับผม เมื่อก่อนพี่จะใช้ step อย่างนี้ฮะก็คือชาร์จนะผมให้เรียงตัวชาร์จนะแล้วตัวท้ายตีครับผมมาดู ก็อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะผมรอบนี้ให้สำหรับผู้เล่นใหม่เลย อันนี้เราเอาตัวเบาหวิวมาบ้างครับผมโอ้โหสองค่อยมาถึงเปิดเลยอะโอ้โหเรียบร้อย มาถึงมันเปิดเลยเหรอ มาโมซาลูกพ่อ หนูต้องชาร์จไปก่อนลูก เราจะใช้ step ชาร์จตีครับผม เพราะว่าผู้เล่นใหม่ยังไงก็ตัวไม่ค่อยเยอะนะครับผมแล้วก็อาจจะตีบอสไม่ไหวเนาะโอ้ยตีสองเนี้ย เอาให้ได้สักนิดสักหน่อยฮะจะได้ลูกปั้นด้วยเนาะ มาครับผมคงไม่ต้องเก็บแล้วนะ จัดการมันเลยเมกาโลดอนลูกพ่อ ไปนอนได้หอยคาเค้นปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับผม แม่ แม่ เบาๆไป ตืดโอ้โห ปึ๊บล่างที่5มาแล้วครับผม มา ตบแล้วหน่อยตบสั่งสอนแล้วหน่อยเอา เรียบร้อย โอเคก็จบไปในรอบที่2ล่างที่5ครับผม รอบนี้จะแบบดูเบาๆนะอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะผมทำตามกันได้นะก็แบบชาร์จเก็บนะผมแล้วให้ตัวท้ายที่แบบมีพอมี damage หน่อยๆที่ชนะธาตุแล้วตีนะ โอเคผมรอบที่3เมื่อกี้เล่นไปหน่อยครับผมก็ไม่ได้อยากเล่นนะก็แค่อยากลองดูตัวว่ามันจะเหลือไหมครับผมหอยชนะธาตุไอ้ไม่ใช่ ไอ้หอยเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำลึกใช่ไหมมันชนะธาตุหอยปะการังนะผมเพราะฉะนั้นพี่มีตัวแบบปะการังเยอะด้วยไม่น่าจะไหวนะถึงล่าง10ล่าง8อย่างเงี้ยไม่น่าจะไหวเลยไปครับผมมา ล่าง8ยังไม่น่าจะไหวเลยเอาจริงๆ ต้องลุ้นกันครับผม พี่พยายามอยู่นะช่วงนี้พี่พยายามแบบทำไดโนเสาร์ใต้น้ำเยอะๆอยู่นะ ทำพวกสัตว์น้ำให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะผม แต่ว่ามันก็ต้องรอเนาะใช้เวลาเนาะเพราะพี่เล่นไปเรื่อยๆนะผมเล่นไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยฮะเพราะทุกคนก็รู้ว่าเกมเนี้ยฟักไข่ทีก็6วันนะตัวดีๆครับผมอุ้ยโอ้โหเปิดเลยเหรอ เปิดเลยเหรออ้าวอ้าวมันก็ยังเก็บไว้1อยู่ดีครับผมทุกคน เราก็เก็บไว้ก่อน3มาตีให้3มาเอาให้ตายเลยไหม โอ้โหไม่ตีครับผม อย่างนี้เราต้องเก็บไว้ต่อฮะแล้วก็ ปวดสวนไปแล้วหน่อยไหม เก็บไว้ก็เท่านั้นครับผมเดี๋ยวเราต้องลดทอน damage มันทิ้งแล้วหน่อย ไปนอนไอ้หนู ครึ่งหนึ่งไว้ให้ครึ่งหนึ่งไม่ถึงกับไปนอน มา6นั่นละตี6สวย ไม่เป็นไรลูกพ่อคอยาวหนูไปพักผ่อนหมาผม จัดการมาเลยลูก เมื่อกี้มันตีหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายบือสะดือโบฮะบอกเลยรอบนี้ยังไงก็2รอบ รอบนี้ยังไงก็2รอบครับผมปึ๊บ เยี่ยมเรียบร้อยเรียบร้อยไปดิ ปึ๊บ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  ชาร์จตัวเองครับผม ไอพวกบอสนี่จะขี้โกงเกินไปแล้วมาผมล่าง6นะฮะ3เรียบร้อย ถ้าเกิดว่า พี่จะเอาให้มันต่ออีกร่างหนึ่งได้ไหมอะไรยังไงยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วผมรอบนี้ แต่พี่ว่าจะลองเหลือไว้ไหม ลองแกล้งเหลือดูครับผมดูนะ ดูความฉลาดของบอสนะครับผมนึบ ปึ๊บเรียบร้อยไปดิเจอเมกาโลดอนคำรามเฮ้ย มา บอสปืนรัวๆไอ้หนู ล่าง7แล้วครับผมตืด ที่กันไว้แบบเนี้ย นั่นละเรียบร้อย เรียบร้อยกันไว้ก็เท่านั้นครับผม <laughs> โอเคก็จบไปในรอบที่3ร่างที่7ครับผมวู้ เพราะว่า damage มันเกินอยู่แล้วนะผมมันรู้ว่าเรามีป้องกันเท่าไหร่นะฮะอันนี้บอสก็ไม่ได้ว่ามันรู้ของเรานะผมแต่มันรู้ว่าเรามีป้องกันเท่าไหร่เนาะโอเคครับผมมันก็ต้องตีแหละถูกแล้ว ไปรอบที่4แล้วตัวพี่เหลือแต่ธาตุปะการังนะด้านหอยเนี่ย เจริญเถอะ ไอตัวพวกนี้มันจะไปไหวได้ไงเนี่ยโอ้โหขอล้างที่8ก็ยังดีบอสเอ้ย มาครับผมเดี๋ยวพี่จะเอาเป็น ตัวไหนดีวะขอคิดนิดนึงฮะให้ได้ร่างที่8ก็ยังดีครับผมแล้วดูตัวพี่เหลือแต่แบบน่ารักน่าชังนะฮะ จะไปตีได้ไงวะเนี่ย อันนี้แล้วกัน ไหวไหม ปลาเงิน อันนี้ไหมโมตาตอไปหวดครับผมไป ยังไงก็ได้ร่างที่8นะผมเพราะเรายังมีโมตาตอเหลือนะฮะ มา เราต้องแบบบูตตัวพี่คือพี่จะพยายามคัดตัวแล้วผมที่พี่คิดเยอะคือพี่จะทำให้มันถึงเลเวล10นะแต่ถึงไม่ถึงอันนี้ก็ไม่รู้นะผม ตัวมันน้อยจริงๆเว้ยต้องรีบฟิลแบบรีบจัด เรียบร้อยต้องรีบผสม แล้วมันรีบตีเร็วจังเลยเนี่ยเฮ้ยบอส ปาเงิน หนู <laughs> หนูมาเป็นตัวชาร์จได้ยังไงเนี่ยหนูก็ damage เยอะใช่ไหม โอ้โหอ้าวเสี่ยงกับปลาเงินแบบนี้ เฮ้ย ได้ชาร์จยาวครับผมดีเดี๋ยวให้โมตาเก็บให้โมตาเก็บ สะกิดไปทีสะกิดเบาๆไปที ถือว่าเราลดทอน damage ไปได้นะ4ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคำนวณแป๊บครับผม4มันตี2เฮ้ยเดี๋ยว คือพี่ยังเหลือ4เว้ย AI ไม่มีทางรู้ว่าพี่จะป้องกัน4หรือพี่จะป้องกัน2หรือจะอะไรนะ แต่มันเลือกที่จะตี2เว้ยเฮ้ยทุกคน เหลือเชื่อปะ เหลือเชื่อปะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองทดสอบนะ เดี๋ยวพี่ยังไม่ตีนะคือพี่ตีให้หวดมันกลับอีกร่างก็ได้ครับผมเดี๋ยวพี่จะลองเทสดูว่ามันจะตีเท่าไหร่ จะลองกันไว้ด้วยครับผมแล้วก็ชาร์จไว้ด้วยเลยเอามา ตี1เห็นไหมตี1มันก็กัน1เอาเข่าดิทุกคน มามี5จะตีเท่าไหร่ ตี3 ตีแบบเผื่อนะผมเขาตีแบบพอดีพอดีนะ โอ้โหไม่ไหวแล้วครับผมจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วครับผม คือถึงพี่เก็บไว้นะเอา คือถ้าพี่ทดสอบอีกยังไงพี่ก็ไม่รอดนะเพราะมันเหลือเยอะ กันหนึ่งฮึบ เรียบร้อยเรียบร้อย สะดุ้งไปดิ ปึ๊บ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  มาปั๊มหัวใจตัวเองแล้วผมบอสล่างที่8มาแล้วครับผม ตีมา ยอมนอน ชาร์จไปงั้นแหละชาร์จไปอย่างนั้นแหละไอ้บอส เรียบร้อยโอ้โหโมตาลูกพ่อโอเคก็จบไปในรอบที่4ล่างที่8ครับผมวู้ ถ้าเกิดพี่บอกรอบผิดยังไงขออภัยด้วยนะบางทีคำนวณเยอะๆมันเบลอร์ครับผมมันก็ลืมกันได้นะ <laughs> เอาตัวที่เหลือเนี่ยชนะบอสให้ได้ร่างที่9ก็ยังดีคือมันไม่เหลือแล้วไง มันเหลือได้พวกหอยพวก โอ้โหธาตุแบบเนี้ยมีเต่าอย่างเงี้ยธาตุหอยอย่างเงี้ยโอ้โห ไปก็เรียบร้อยครับผมแล้วดูบอสมัน damage 1,600ฮะ มันกัดทีโอ้โหถ้ามันสะดุ้ง damage เนี่ยแบบมันชนะธาตุเนี่ยก็เรียบร้อยครับผมมาจัดครับผม เอาปลาเงินไปหวดมันไม่รู้จะตายหรือเปล่าปลาเงินตัวที่ damage เยอะๆก็ดันตายแล้วนะฮะเอาปลาเงินตัวน้อยด้วยโอ้โห รอบนี้ขอให้รอดรอบที่9เถอะ จะจบแค่นี้ก็ยังดีอะ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ เรื่องปกติฮะสำหรับเกมนี้ครับผม ตี2ด้วย เรียบร้อยโอ้โหปลาบูลูกพ่อ โอ้โหเกมเด้งออกมาก็ตายเฉย เฮ้ย มาตีมา เอาดิเอามา เอาไหม ตีมาอย่าค้างอีกนะ ช้าๆแบบนี้กลัวค้างครับผมโอ้โหโอ้ยบอสมันให้ว่ะบอสมันให้เก็บว่ะมาตีไปเผื่อโอ้โหลดตอน <laughs> บอสบอกยุงกัดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตีเหมือนสะกิดครับผม ตี2โอ้โห พอดิบพอดีนะฮะทุกคน2รอบติดเลยเหรอพอดิบพอดีเนี่ย แล้วพี่กัดมันจะตายไหมเนี่ย ดีนะมันไม่กัน ดีนะมันไม่กันเมื่อกี้ไม่ได้ดู damage ด้วยครับผมรีบกด มาลุ้นกันฮึบเงียบเรียบร้อยครับผม มาครับผม ปัง ล่างที่9ครับผมตึ๊ด ต้องเอาให้ได้ล่างที่10วะไม่เป็นไรครับผมเอาว่าไอ้เต่าไปตีก็ได้ มา เรียบร้อยไม่เป็นไรปาเงินลูกพ่อทำดีละ โอเคก็จบไปในรอบที่5ล่างที่9ครับผมวู้ฮู้ มาว่ะปาเงินได้ว่ะต้องอ้าว อะไรอ่ะ เอาเฮ้ยอีเวนต์จบแล้วเหรอ เอาไม่ได้รูปปั้นนะนี่ไม่ถึงอ่ะ <laughs> เอาไม่ได้รูปปั้นนี่หว่า โอ้โห กะว่าจะเอาเต่ามาตีให้ถึงร่าง10แล้วหน่อยอีเวนต์จบครับผมทุกคนไอ้บ้าเอ้ยเราไม่ได้รูปปั้นโคตรเสียดาย รอบหน้าก็ได้วะไม่ได้ไม่เป็นไรรอบหน้าก็ได้วะโอ้โหทุกคนรอบหน้ามาช่วยกันตีนะผม คือพี่เข้าใจแหละตีมันไม่เข้าใช่ไหมโอ้โหแล้วเมื่อกี้ดู damage มาดิอย่างเยอะครับผมพันกว่าแค่ damage เปิดตัวแบบ คือมันเปิดตัว damage มาตอนแรกก็500แล้วใช่ไหมพอมันสะดุ้ง damage อีกโอ้โหไม่อยากจะคิดครับผมเมื่อกี้เอาเต่าไปตีก็ไม่รู้ว่าจะถึงร่าง10หรือเปล่านะผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวพี่จะรีบเก็บไอตัวแบบไดโนเสาร์น้ำไว้เยอะๆเลยนะผม เฮ้ยเสียดายว่ะไม่ได้ว่ะวันนี้ทุกคนเนี่ยหายไปแล้วนะผม บอสหนีครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นการตีบอสคราเคนนะผมก็ จบแล้วครับผมไม่ได้นะผมแต่ก็ได้สะใจในการหวดมันครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ ไปแล้วครับผม เซ็งเลยว่าไม่ได้เฉยโอ้โหอีกนิดเดียวว่ะ อะไรมันจะเสียดายขนาดนี้ครับผมมันอีกนิดเดียว